ในห้องนี้มีทั้งตัวแทนมีทั้งผู้บริหาร แต่ก็อยากแชร์ให้พวกเรามีข้อมูลเท่าเทียมกันว่า ถ้าเราไปเจอผู้บริหารเราจะชวนเขามา แล้วเรามีอะไรให้เขานะครับเขาเรียกว่าตัว EHP นะครับการสรรหาทีมงานฝ่ายขายที่มีประสบการณ์คำว่ามีประสบการณ์ก็คือมีใบอนุญาตที่ทำงานอยู่กับบริษัทต่างๆนะฮะ เราไม่ใช้คำว่า recruit ว่า recruit ผิดจรรยาบรรณเนาะ เราไปเล่าให้เขาฟัง มีเลี่ยงบาลีด้วยนะ <laughs> ไม่ recruit แต่ไปเล่าให้เขาฟัง ให้เขาตัดสินใจด้วยข้อมูลว่า ถ้าวันนี้ตัดสินใจมาร่วมงานกับ FWD มาเป็นผู้บริหารปั๊บได้อะไรบ้าง แน่นอนครับผู้บริหารเราก็มีหมวกอีกหนึ่งใบค่าบริหารเนาะแต่ว่าสิ่งที่บริษัทเพิ่มเติมให้เขาก็คืออะไรครับ ที่เขามาปั๊บเราบวกให้เลย 12% ได้เพิ่ม 12% หลายท่านชอบถามผมว่ามีเป้าไหม ไม่มีเป้าครับ 12% ตั้งแต่บาทแรก ครบ 12 เดือนขยับเป็น 16 ครบ 12 เดือนขยับเป็น 20 เท่ากับ 36 เดือน วันนี้เราเชิญชวนคนที่เรารู้จักได้มาร่วมงานกับ FWD ในฐานะผู้บริหารบอกว่าชวนมาเขาได้ 12 16 20 เราได้อะไร ผู้บริหารได้ 10% ไปตลอดชีพ 10% ไปตลอดชีพ ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะนะ 10% นะ ยาว เพราะฉะนั้นนี่เป็นเอกสารที่ใช้ในการ recruit นะครับ
อ้าว
ท่านสามารถพูดคุยได้กับทุกคน
ท่านพอลง year plan เลยครับ
หรือ ถ้าเรา มีนัดหมายมี connection
มัน มีสองอันนะอันนี้คือปี 67ครับ
เราแจ้งทางท่าน AGP ท่าน VP
ถ้า you ไปดูพื้น
Head Zone Zone Manager รวมทั้งผมได้ด้วย
ฐาน ไปอีกหน้าเป็น 66เป็น66
นัดหมายไว้แล้วก็ไปพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อมูลที่เอามาให้เห็นรายละเอียดเนาะนะครับ
เนี่ยอันนั้นจะให้เห็นว่า ปี 66 you หมด 10 ล้าน นี่ช่วง Q
คุณสมบัติของคนที่มาที่จะได้ชดเชยแบบนี้หนึ่ง
Q3 Q4 อันนี้ Q3 4
จะต้องมี FYC ทั้งทีม 300,000
แต่เมื่อเทียบกับ ปีเนี้ยอยู่ได้ไป7 อันนี้มัน6 เดือนแรก
มีตัวแทน 5 คน อัตราความยั่งยืน 80%
ก็เท่ากับเทียบนี้ 10ก็แสดงว่าเราติดลบไป
ท่าน head zone เราเคยเอาชุดแต่งตั้งไปคืนมาแล้วนะครับ
หน่อย งั้นเราจะทำยังไงช่วง
คือเปอร์ไม่ได้
เดือนหลังก็อยู่ลองเอา
เปอร์ไม่ได้ ออกชุดมาเรียบร้อยเปอร์ไม่ได้ ตามนี้นะคุณสมบัตินะ
อันนี้คือ6 7แล้วดูทีละตัว
ช่วยกันดูนิดนึงคนอย่ามา F มากเปอร์28
ใช่ไหม
เปอร์36 เปอร์40 มันไม่ได้
มันปลายปีจะเอาปี 67ได้
นะครับ อัตราความยั่งยืนต้อง 80%
เพราะเราเสร็จเดือนนี้แล้วไงว่า
นะครับ
new code อยู่ได้เบอร์
และที่สำคัญครับอันดับแรกคุยกันจบครับขอบัตรประชาชนเช็คก่อนครับ
แล้วปีเนี้ยอีก6 เดือนอยู่จะใส่เท่าไหร่ เติมให้หน่อยแล้วกัน
เพราะเราหลวมตัวไปเยอะแล้ว เอาชุดแต่งตั้งมาส่งเรียบร้อย อ๋อ ตั้งไม่ได้ มีคดีกับคปภ.อยู่ เพราะฉะนั้นได้บัตรประชาชนเราเช็คก่อนได้เลยครับว่ามีไหม เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านเนาะนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาสั้นๆที่ให้ข้อมูลกับทุกท่าน ใน